โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปหนึ่งหนึ่งอีกเช่นเคยนะครับ แต่ไม่ใช่คลิปหนึ่งหนึ่งธรรมดานะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษนะครับ นั่นก็คือพี่ BABY.G นั่นเองนะครับ คือหลายคนขอมาเนาะอยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับ Yena นะครับ ผมก็เลยหนึ่งหนึ่งกับพี่ BABY.G เองนะครับ เป็น Yena อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อันดับหนึ่งตลอดกาลเลยเนาะ ซึ่ง หลายคนน่าจะรู้จักในพี่เขาในโหมด ซี โอ วี นะครับ ถ้าคนเล่นโหมด ซี โอ วี เนาะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ คะแนนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้า คะแนนนะครับ แถมคะแนนฮีโร่ของเขาเนี่ย เป็นคะแนนที่เยอะที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย คะแนนนะครับ win rate ยังสวยเองนะครับ แบบโอ้โห สุดจัดอะ อันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับ โอเค ผมได้มาอยู่ ในห้องเดียวกับพี่เขาแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งหนึ่งกับ Yena อันดับหนึ่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะเอา Purify ไปเนาะ ส่วนพี่เขาเอาเป็น Flicker มานะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเต็มๆกันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กดติดตามด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเค ผมขอคนละไลค์ก็พอเนาะ แล้วผมอยากให้ทุกคนอยู่จนถึงท้ายคลิปนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ไม่พลาดสาระดีๆเนาะที่ ผมได้พูดออกไปนะครับ โอเค คือ Yena เนี่ยเป็นตัวที่ ค่อนข้างสู้ยากนะครับ ผมเล่น Eland'orr เนี่ย มันเป็นฮีโร่ที่แบบครบเครื่องอยู่นะครับ มีทั้งใบแล้วก็ เอ่อ stun นะครับ ซี ซี slow อะไรเนี่ย โอ้โห ครบสูตรเลย เป็นตัวที่ครบเครื่องตัวหนึ่งเลยนะครับ แถมใน late game เนี่ย เป็นตัวที่ทั้งหนาทั้งถึกแล้วก็ ตีแรงอีกนะครับ แถมใบอีกเนาะ โอเค ผมก็บอกกฎเลยนะครับ ผมขอโทษที่ลืมบอกกฎนะครับ คือกฎเนี่ย ตอนนี้เป็น หนึ่งหนึ่งธรรมดาเลยนะครับ เล่นแบบจบได้จบเลยนะครับ เล่นแบบโหมดหนึ่งหนึ่งธรรมดาทั่วไปเนาะ จะคิวได้กี่ตัวก็ได้นะครับ แต่ก็จบที่ป้อมนะครับ ใครได้ป้อมก็ชนะไปเนาะ ก็เป็นกฎเบสิกนะครับ ในการหนึ่งหนึ่ง ก็เก็บฮิวได้ตีป้อมได้นะครับ โอเค ผมจะขึ้นเป็น เอ่อ ล้างมาด้วยเนาะ เพื่อกันพี่เขา เอ่อ ลำใส่นะครับ จะได้มีล้างสองชั้นเนาะ กันไว้นะครับ ผมก็ ตื่นเต้นนะครับ เกมเนี้ยโคตรตื่นเต้นเลย ได้มาเจอกับอันดับหนึ่ง ซี โอ วี นะครับ แถมยังเป็นอันดับหนึ่งประเทศอีกเนาะ ซึ่ง อ่า หลายคนน่าจะรู้จักใน อ่า นาม Yena roam นะครับ คือถ้าพูดถึงพี่ BABY.G เนี่ยก็พูดถึง Yena นะครับ เขาเอา Yena ไป roam ในโหมด ซี โอ วี นะครับ แล้วแบบโหดด้วยนะ ก็เลยได้รับความนิยมนะครับ ผมก็เห็นใน โหมด ซี โอ วี เนาะ มีคนไปเล่นตามเยอะอยู่เลยนะครับ Yena roam เนี่ย ก็ ตึงนะครับ ตึงมากเลย คือแบบแกน่าจะจับทางผีเสื้อค่อนข้างดีนะครับ จากที่ผมเล่นไปเนาะ โอ้โห เราก็ save save ไว้ก่อนนะครับ เนี่ย เมื่อกี้เขาจับทางผีเสื้อผมได้นะครับ เขาปา skill สองมาแล้วก็สไลด์ใส่ผมเนาะ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า Eland'orr เนี่ย ถ้า โดนจับทางฮีโร่ได้ เอ่อ จับทางผีเสื้อได้นะครับ คือแบบเล่นยากมากเลยนะครับ คือเราไม่มีอะไรจะหนีแล้วถ้าโดนจับทางฮีโร่นะครับ แล้วถ้าไม่ ถ้าไม่มี skill ก็คือต้องมอบอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค อุ้ย ผลักไปก่อนแล้วกัน คือคลิปนี้น่าจะยาวอยู่เนาะ ผมก็อยากให้ทุกคนอยู่จน อยู่จนถึงจบคลิปเลยนะครับ โอเค โอ้ยเขา flicker หาผมเลย อุ้ย แรงเกิน เนี่ย เขาจับทาง อุ้ย เขาจับทางผีเสื้อผมได้นะครับ ผิวเกิน อืม ผมจะขึ้นเป็นทารอนดีกว่าเนาะ ตอนแรกจะ ออกคินะครับ เปลี่ยนใจนะครับ ขึ้นเป็นทารอนดีกว่า น่าจะ ได้ดูดเลือดอยู่เนาะ เนี่ย เมื่อกี้เขาวิ่งตามผีเสื้อผมนะครับ ถ้าผมวาร์ปไปก็คือโดนแน่นอนนะครับ เชิงจัดเลยอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมเนี้ยจะ โดนกี่ตัวเนาะ ผมจะพยายาม save save นะครับ พยายามวิบวับให้ถึงที่สุดเนาะ อืม ขายของเลยแล้วกัน จะได้ได้ของไวๆนะครับ อืม ขายอีก <laughs> อุ้ย โอ้โห ดี ดีนะเมื่อกี้เขาไม่ลำใส่ผมอะ เมื่อกี้กด skill สองหนีทันนะครับ เฮ้ย หลบ โห จะเอาในป้อมเลยเหรอ เกินไป คือแค่นี้ผมก็จะตีไม่เข้าแล้วนะครับเนี่ย ขนาดของยังไม่ครบเลยเนาะ มีการปา skill ดักผีเสื้อด้วย โอ้ย โอ้โห ผลักไม่ไปเลยนะครับเมื่อกี้ ถ้าเขาดาบคู่เนี่ย เราทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ การซีซีแบบขั้นสูงอะ่ะ เป็นตัวที่แบบผมก็อยากเล่นเป็นนะ แบบถ้าผมเล่นนี่เป็นง่อยนะครับ <laughs> เล่นก็เล่นเป็นแต่เล่นเป็นเป็นง่อย ไม่ไหวนะครับ fighter เนี่ย ชอบ carry มากกว่านะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเนาะ ใครชอบเล่นตำแหน่งไหนก็เล่นนะครับ ตึงเกินก็คือตึงมากนะครับ ผมเล่นแบบยัง ใจตุ๊บๆตับๆเลย ใจตุ้มๆต่อมๆนั่นแหละ เฮ้ย ไป โอเคได้มูลานะครับ อยากคุมพุ่มบ้างจัง ผมแทบไม่ได้เข้าพุ่มเลยนะครับเนี่ย หกนาทีแล้ว โอ้ชิวออฟลอสอีก หนาจัดเลย โอเค ออกไปฟอสเคปนะครับ คือฟอสเคปเนี่ยผมจะไม่พลาดเลยนะครับ ในการเจอ fighter นะครับ น่าจะช่วยได้เยอะเลยเนาะ พี่เขาก็ออกเป็นฟอสเคปมาด้วยนะครับ ดูดีผมตีไม่เข้าเลยอะ หนาเกิน ทั้งเกาะทั้ง โอ้โห การซีซี คือแบบเยอะจริงนะครับ ก็ถ้าใครอยากดู เอ่อ Yena พี่เขานะครับ ตอนนี้พี่เขาได้ทำ TikTok ไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ คือคนดูเขาก็เยอะอยู่นะครับ ก็มีคนอยากเป็นลูกศิษย์หลายคนเลยเนาะ ผมก็อยากเล่น Yena เป็นนะครับ อุ้ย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 โอ้ย flicker โอเค กดพิมพ์วับไป โอ้เขาได้ฮิวอ่ะ อย่าพี่อย่า โอเค ดีนะเมื่อกี้ผมมี skill สองนะ ถ้าไม่มี skill สองก็คือนะครับ แตก โอ้ย คือเมื่อกี้เขาไม่เข้ามาหาผมนะครับ คือเขาจะอ่านนะครับว่าผมจะกด skill สองเนาะ แล้วแบบ skill สองผมไปข้างหลังเขาพอดีนะครับ ถ้าเขาเข้ามาตีก็คือแตกแล้วเนี่ย โอ้ย หลบก่อน หลบก่อน คือฟอสเคปเกมเนี้ยสำคัญมากนะครับ จะช่วยให้เราแบบเล่นง่ายขึ้นเนาะ โอ้ย ผลักไปผลักไป โอเค จุกไปหนึ่งทีสองที ต่อยกลับบ้านไปก่อน เราลองเอาป้อมดูนะครับว่าจะได้ไหม โอเคครับ ก็ได้ป้อมนะครับ ป้อมแตกก่อนป้อมผมอีกนะครับ ดักพุ่มแล้วกัน โอเค เราได้เข้าพุ่มบ้างแล้วเนาะ โอ้ย ผลักไปหนึ่งที กดกลับ ขอต่อหน่อย ขออีกทีนึง <laughs> เกือบแตกนะครับเมื่อกี้ โห เก้านาทีแล้วเนี่ย ยังไม่ได้คิวสักคนเลยนะครับ อุ้ย โห เขาออกเป็น อ่า เป็นเลทูนนะครับ ดาบแดงนั่นเอง มูลาด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ย แรงเกิน แรงเกิน ผลักแล้วกัน กลับไหม จุกจุก เฮ้ย เกือบนะครับเนี่ย โอเค ผมจะพยายามรอนะครับ โอเค ผมจะได้อันตีแล้ว เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น เอา ถ้าเขาเปลี่ยนจากดาบคู่เป็น อ่า ดาบเล็กนะครับ ก็จะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้มั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ คือแบบเขาเคลื่อนที่ไวมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนดาบนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ใครที่ดูอยู่เนาะ คือคลิปนี้มันตึงจริงๆนะครับ ผมก็จะมาเล่าไปเรื่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ เปลี่ยนของ อุ้ยเขาอยู่ในพุ่มแน่เลยนั่นไงว่าละ จิกจักจิกจัก เรากักอยู่ไว้ดีกว่านะครับ โหเลือดเป็นบาร์โค้ดเลยอะทุกคน หนาเกิน คือตอนนี้ของครบทุกคนแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่าย ก็ประมาณนี้ก็ในช่วงของเต็มนะครับ ก็จะวัดกันได้เนาะ โห นี่แค่ยังไม่ดาบคู่เนี่ย แค่นี้ก็แบบเจ็บแล้วนะครับ โอ้ยผลักไม่ไปอีก ชิบหายละ โอเค พอหนีได้อยู่นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคได้ฮิว นี่ กด skill สองไป เฮ้ย นิดเดียว โอ้โห อย่าเพิ่งไปพี่ โอ้โห ไม่ทันนะครับ เมื่อกี้แบบเสียดายอยู่เนาะ คือผมไม่ได้เขาหลายช็อตแล้วนะครับ คือจะได้ก็ไม่ได้เนาะ ตึงเกินอันเนี้ย โอ้ย เข้ามาหาผม โอเค ก็เป็นข้อดีนะครับที่เราได้กักฮิวไว้นะครับ เราอย่าให้เขาได้เข้าพุ่มนะครับ ถ้าเขาเข้าพุ่มเนี่ย เราเสียเปรียบมากเลยนะครับ จะโดนดัก แล้วก็แบบทำจังหวะได้ง่ายเนาะ พยายามใช้ skill วิบวับไปนะครับ คือ Eland'orr เนี่ยมันเป็นตัวที่จับยากอยู่แล้วเนาะ ผลักไป โอ้ย ไม่กล้ากดกลับไปนะครับ กลัวโดนลำเข้าป้อมนะครับ แล้วแบบโดนป้อมตีเลยเนาะ ก็จะเสียเยอะเลือดเยอะนะครับ โอเค ก็ ต่อเข้าไป นี่ อย่าให้เขาได้เข้าพุ่มนะครับ แต่ถ้าโดนกดอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ถ้าโดนดักพุ่มอย่างเงี้ย คือเราไม่กล้าแตะคลิปกลางเลยนะครับ คือพื้นที่เขาจะเยอะกว่านะครับ ทำให้แบบรู้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนมั่งเนาะ เราก็ไม่เห็นเขานะครับ โอ้โห ทำได้แค่นี้อะเนาะ ได้แค่จุกไปจุกมานะครับ ก็โหมดนี้ก็วัด skill play ได้ดีเลยเนาะ คือถ้าตัวเดียวกันเนี่ยมันวัด skill play ได้ค่อนข้างดีจัดเลยนะครับ แต่ถ้าคนละตัวเนี่ยก็เป็นการ เอ่อ ลองฝีมือนะครับ ก็มีตัวชนะทางบ้างแพ้ทางบ้างนะครับ ผมก็จะพยายามเอามาให้เพื่อนเพื่อนๆดูกันนะครับว่า เอ่อ Eland'orr แพ้ตัวอะไรบ้าง ชนะตัวอะไรบ้างนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ skill play นะครับ ถึงจะเป็นตัวแพ้ทางนะครับ แต่ถ้า skill play สูงเนี่ย คือ ก็ชนะได้เหมือนกันนะครับ คือเกมเนี้ยวัด skill play ได้ค่อนข้างดีนะครับโหมดหนึ่งเนี่ย โอ้ยเขาอยู่ในพุ่มว่าละ เฮ้ย พยายามตีไป ตีไป อย่าเพิ่งโลก โอ้โห ฆ่าเขาไม่ได้เลยนะครับ สิบสี่นาทีแล้ว ตึงเกิน ตึงจัดนะครับ โบบะ เฮ้ยเขาวัดแล้วว่ะ ผมต้องสู้แล้วนะครับเนี่ย เฮ้ย โอเคผลัก ต้องได้คิวต้องได้คิว โอเค ก็ได้ first blood มาแล้วนะครับ ในช่วงนาทีที่เกือบสิบห้านาทีเลยนะครับ คือเมื่อกี้ผีเสื้อเป็นใจมากนะครับ ผีเสื้อ skill สองเนี่ย ผมว้าไปด้านหลังแล้วก็ผลักพี่เขามาทางด้านฝั่งผมนะครับ คลิปมาแล้ว จบเลยนะครับ ผมไม่รอแล้ว คลิปมันจะนานเกินนะครับ ไม่อยากปล่อยด้วยนะครับ เรามีโอกาสเราก็จบเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ชนะที่เรียบร้อยนะครับ คือถ้าวัดเป็นตัวเนี่ย ฝั่งพี่ BABY.G เนี่ยชนะผมแน่นอนเนาะ แต่อันนี้เป็นโหมด เอ่อ เล่นแบบโหมดหนึ่งหนึ่งธรรมดาเลยนะครับ คือพี่เขาก็เก่งมากๆเลยนะครับ คือที่ผมได้เนี่ยก็ผีเสื้อเป็นใจนะครับ ก็เลยได้คิวเขาเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการ หนึ่งหนึ่ง กับอันดับหนึ่ง Yena นะครับ แล้วก็อันดับหนึ่ง ซี โอ วี เนาะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็กดกระดิ่งด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปนี้ผมมีคนดู ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ